ย่างมาเบิ่งอีกกันนะ มาเบิ่งดอกบัวดินกันนะ อุ้ย ที่ว่ามันเป็นตุ่มๆ นะพี่น้อง มันเกิดขึ้นแล้ว มันตุ่มขึ้นมาแล้ว สวดพะโวขึ้นมาแล้ว นี่ไง เห็นไหม โอ้ อันนี้มันสงสัยสิเป็นสีขาวบ่นี่ สวยส่ำเด้ มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก แล้ววันนี้ก็ฝนตกอีกทั้งวัน อากาศเย็นเข้ามาอีกแล้ว เมื่อวานนี่ลม ลมคัก บัดนี้มาเย็นอีกแล้วพี่น้อง ข่อยละนาย บ่ส่วงบ่เซาหั้นนะ สิแดดก็บ่แดดเลย ยังกลับมาหนาวอีกหั้นนะพี่น้อง ข่อยละเลยใจ คันซั้นมันสิขึ้นงามอยู่เด้เนี่ย ข่อยว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันละกำลังสิขึ้นแล้วก็ชะงัก สิขึ้นแล้วก็ชะงักหั้นนะ เนาะ แต่มันแดดออกมาอยู่บ่ล่ะ ตุ่มพะวอพะแวขึ้น เห็นบ่ เห็นไหม สวยเลย แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้เห็นดอกอันนี้ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหลายค่ะ ข่อยเสียดายตั้งแต่ข่อยขุดไปถิ่มนะแม่พี่น้อง ขุดไปถิ่มในป่า ในป่าหลังบ้านพุ้นล่ะ แต่ว่าไผสิไปเอากลับคืนมาเนาะพี่น้อง มันอยู่ในหลุมพุ้นแหม อันแบบว่ามันเป็นอันบวกบักใหญ่อยู่ท้ายสวนพุ้น คือสิไปงามอยู่ท้ายสวนพุ้นละ คือให้กวางเบิ่งพุ้นละ คือเบิ่งทรง แบบว่าข่อยบ่ฮู้ไงว่ามันต้นอิหยัง ข่อยบ่ฮู้ว่าหัวมัน มันเป็นหัวนะพี่น้อง เป็นหัว เป็นกีมขึ้น คือจั่งอัน เป็นคือว่านอิหยังนั่นนะ เป็นกีมสั้นโซบลบขึ้น บัดนี้ข่อยก็ว่า โอ๊ย เป็นอิหยัง เกะกะจังเลยพะนะ ป๊าดไปนะ เอ๊ะ น้อยขึ้นนี่ น้อยขึ้นก็หลาย อ๋อ ที่ข่อยเห็นอยู่อัน อยู่ข้างบ้านข่อยนี่ก็อันนี้ตัวนี่ เมื่อวานนี่ อ๋อ ข่อยก็นึกว่ากระเทียมป่า <laughs> มันบ่แม่นตัวนี้ มันคือกันจังซี่ล่ะนี่ เออ แม่นแล้วบัดนี้ สมัยใดแท้มันดอกไม้ตัว อยู่หลังอันนั่นคือกัน ว้าย มันสิขึ้นงามหลายอยู่เด้นี่พี่น้อง กากสับ อุ้ย หนาวคักพี่น้อง หนาว มันบ่แม่นหนาวธรรมดาดอก แบบแข็งมาอีกแล้ว ปานหิมะสิตกอีกละ ความรู้สึก อันอธิบายให้ฮู้ว่ามันเย็นคักปานนั้นน่ะนะพี่น้อง ย่างมาเบิ่งกันนะ อุ้ย หน่ออิหยังขึ้นบัดนี้ คือสิสีอัน อุ้ย คือสิสีแดงเนาะบัดนี้ พี่ดี ว้าย อะไรนี่ อุ้ย หน่ออิหยังเนาะ คือสิสีแดงบัดนี้ รอบนี้คือสีแดง สงสัยต้องดอกไม้ต่างพันธุ์อีกซะบ่ หรือบ่ อุ้ย คือเป็นตางามแท้เนาะ หรือสิแม่นอันดอกบัวดินสีอันนี้อีกติฮะ สีแดงสีอันหมู่นี้บ่นอ โอ้ย มันสิดีแท้ เอ้ย พี่น้อง มื้อนี้มันเป็นสีชมพูเด้นี่ จักแม่นอีหยังเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ มักเบิ่งดอกไม้สวยงามก็มักเบิ่ง อันนี้เป็นก้อน อันนี้นะพี่น้อง ก้อนเกลือ ก้อนไอ้สำหรับเอาไว้ให้กวางเรือ ไอ้เลียหั่นนะพี่น้อง กวางเรือ กวางเลีย โอ้ย กวางเรือ เพราะว่ามันออกสระอวงโพดเนาะ กวางมันมาเลีย ประมาณไอ้ตี 2 นี่พี่น้อง โอ้ย ไอ้เสียงไอ้แจ้งเตือนน่ะ เขาเอิ้นหยังก็ล่ะ อันนี้เซ็นเซอร์นะ เอ้ย ต้นอันนี้เป็นตาซังแท้เด้ นี่มีหนาม นี่ ซังซังเลยนี่พี่น้อง อันนี้ปวดแสบปวดร้อน เอ้ย ต้นนี้ล่ะข้อยบ่ชอบเลยนี่ ข้อยเก็บหลาย เป็นหนาม ต้นพริก โอ้ย คน กระรอกแล่นตำส่วนๆ กันไปพุ้นน่ะ บางทีฮอยพ่อใหญ่ อันฮอยข้อยขุด <laughs> ฮอยข้อยนี่ล่ะขุดซะก่อน บัดนี้พ่อใหญ่ก็เอาไฟมาเผานะ <laughs> เผามันเนาะพี่น้อง ตี 2 เขาสิมาหากิน อัน เขาสิมาเลียพี่น้อง เขาสิมาเลียก้อนเกลือที่จัดไว้ให้ บัดนี้ อันละวะ เป็นหนุ่มๆ อยู่เด้อพี่น้อง ประมาณเจ็ดโต โตใหญ่ส่ำงัวนี่แหละพี่น้อง บัดนี้อัน หัวสูงๆ เขาคือกระโดดสูงแต่เฮ้ยพี่น้องเหรอ พ่อใหญ่นี่ว่า เฮ้ย เขากระโดดสูงก็หันตัวว่าซั่น ข้อยเห็นกับตา ข้อยโดดทวนโลดแหม เออ คือปานนั้น เออ มื้อนี้เห็นบ่ แดดมันบ่ดีซื่อๆ เด้ ถ้าแดดดีคือสิงามอยู่ข้อยว่าเนาะ มันคือสิป่งพะโวพะเวขึ้นอยู่เนาะข้อยว่าเด้ แต่ว่าอัน อ๋อ ข้อยก็เหยียบพร้อม เว้าไปแล้วก็เหยียบพร้อม ไปนะ เอ้า อันนี้สีขาวเหรอทีเนี้ย โอ้ย นี่สีขาว ดูเหมือนเขาบ่ค่อยดอกใหญ่วะ ฮะ หรือจั่งใด นี่เห็นไหม โอ้ย สวยจัง พาย่างหาแต่เบิ่งดอกไม้ เพราะว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดสวนดอกไม้พี่น้อง เฮ็ดสวนมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดสวนผักดอก เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ ก็เลยเฮ็ดสวนดอกไม้ไปซะก่อนหั้นนะพี่น้อง นี่เห็นเนาะ นี่ก็สีเหลือง นี่ก็สีขาว นี่ก็สีขาว นี่เห็นเนาะ โอ้ย หลายอยู่พี่น้อง ข้อยสิถ่าเบิ่งอันซุมเป็นสีชมพูนั่นล่ะ ข้อยชอบสีมันชมพู เอ้า อันนี้ก็สีเหลืองกำลังตุ่มสวยจังเลยค่ะ คุณน่ะ อ้าว สวยดี แสดงว่าเวิ้งนี่แม่นเบิดเด้นี่ หนาว จักหนาวหน่อยหนาวหลาย ข้อยก็ใส่เสื้อชุดหมีแบบอย่างหนาโลด ใส่หมวกอีโม่งพุ้นละ หนาวหลาย เขาก็อุตส่าห์แต่งบ้านอย่างสวยเด้พี่น้อง ไอ้ลูกชายเพิ่นว่าเนาะ แบบว่าสร้างบ้านที่แรกมันเป็นแค่ไอ้หม่องธุรกิจซื่อๆ บ่แม่นบ้านน่ะนะพี่น้อง ก็แล้วเขาไปเปลี่ยนประเภทนะ เขาสร้างบ้านบัดนี้ สร้างบ้านไว้สี่ห้า สามสี่ เกือบ 5 เดือน แกก็ตายนะพี่น้อง บ่ได้อยู่ซ้ำ สร้างบ้านใหม่เด้พี่น้อง บ้านหลังนี้บ้านใหม่ ก็แบบตกแต่งอย่างดีเนาะ ดอกหมอกดอกไม้พวกเนี้ย แต่ว่าสวนน่ะก็สวนเจ้าของดนเขาแล้วล่ะ เขาแบบมาทำมาหากินอยู่นี่นะพี่น้อง แบบเขามีธุรกิจไอ้ซ่อมรถเนาะ ซ่อมรถอยู่นี่ล่ะ หม่องโรงจอดรถนี่ โกดังสองอันใหญ่ๆ น่ะพี่น้อง อันหนึ่งอันเช่าเรือ อันหนึ่งเช่ารถ เฮามาซื้อ เฮาก็ไปเปลี่ยนประเภทเอาเด้อนี่พี่น้อง ยากเติบอยู่เด้อที่แรก เปลี่ยนประเภทว่ามันเป็นประเภทธุรกิจเนาะ ธนาคารก็ยังว่าคือแปลกแท้ว่าซั่น เขาก็เลยไปเปลี่ยนให้ว่าอัน มันบ่แม่นบ้าน มันเป็นบ้านพร้อมธุรกิจนะ เราต้องจ่ายภาษีที่มันไม่สมควร เพราะเราไม่ได้ทำธุรกิจอะเนาะ เราก็ไปเปลี่ยน ถ้าเราสิเฮ็ดต่อเขามันก็สิได้อยู่ แต่ว่าเราสิไปเฮ็ดเฮ็ดหยังล่ะ เราบ่มีเวลา เฮ็ดได้อย่างเดียวแล้ว ภาษีเยอะ อุ๊ย มองอันนี้มันเป็นอันสีดำตัวนี้พี่น้อง ว้าว สีดำหรือสีม่วง โอ้ย อุ๊ย แต่ว่างามคักเด้อันนี้พี่น้อง ว้าย เจ้าคืองามแท้ เบิ่งดู โอ้ย สวยจ้ะ สวย เสียงหมาข่อยฮ้องพี่น้อง โอ้ย งามคักพุ้นนะ งามเนาะ ถ้าแม่นแนวกินได้คือสิเอาไปลวกกับป่นแซ่บอยู่ ก็บ่ลองเอาไปลวกดอกว่า มันก็งามแท้ว่า เห็นเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นถามอยู่ว่า อันกินได้บ่ว่าซั่น ข่อยก็บ่กล้ากินแล้ว มันก็จักสิได้บ่ได้แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะ เบิ่งในเหง้ามันเป็นตาลวกกินกับอันป่นแซ่บนี่ ลูกชายก็ฮ้องฮ้องแม่ออกก็บ่ได้พี่น้องหมานั่น โอ้ย ห่างคนบ่ได้พี่น้อง เป็นอิหยังกะดอกกะเดี้ย ติดคนคักติดแน่ ข้อยก็บอกว่าข้อยมาถ่ายคลิป พ่อใหญ่เบิ่งไว้ให้ข้อยแหน่เด้อ นี่ล่ะหม่องสิเฮ็ดสวนพี่น้อง หม่องสิเฮ็ดสวนผักนี่